นี่ครับมาดูข้อมูลโอ้โหแสนศึกนี่180ครับสูงแล้วครับแต่กาเบรียลนี่
เจอกาเบรียลนี่ต้องยอมให้ครับ อาจจะเป็นยาวโยกเยกหรือว่าเป็นยาวแข็งแรงครับกาเบรียล รู้จักหน้าคุ้นหน้าคุ้นฝีมือกันดีอยู่แล้วครับรายนี้
ก็เห็นกันมาทั้งคู่ครับแสนศึกเองนี่ก็ประเภทหนักแรงใช้ได้ครับ
แต่กว่าจะเข้าไปถึงได้นี่อาจจะต้องลงทุนหน่อยครับแสนศึก
โอ้กาเบรียลนี่แกยาวจริงครับ อ่ะ ยัง คลำทิศทางอยู่ครับโอ้แต่กาเบรียลหวดมาแล้วครับโอ้แสนศึกอย่านิ่งครับ อ่ะหวดคืนไปบ้างครับ
บัดขึ้นบนครับยังโดนไม่จัง สังเกตนะครับยกการ์ดสูงเลยครับกาเบรียลเปเรรา
ก็ต้องระวังครับนวมเล็กๆนี่ถ้าโดนโฟกัสนี่มันไปได้เลยครับ โอ้ยยังเฉียวอยู่ครับหมัดของแสนศึก
พยายามจะล้วงลำตัวนะครับแต่ว่ายังไม่ได้
อ่ะถีบนำครับกระเบี้ยว จะสับศอกไม่ถึงครับ เด้งตีเข่าก็ยังไม่ค่อยชัดครับ
มันยังขาดขาดเกินครับแสนศึก
ทั้งคู่อะครับกาเบรียลเองก็ยังไม่ชัดอะดูครับหมัดก็ ยังติดบังอยู่ครับ แต่หลุดอีก โอ้ขวานี้เข้าครับ
ถอยเร็วครับกาเบรียล จังหวะที่แสนศึกกำลังจะสืบเข้าไป
ไม่ค่อยเห็นบ่อยๆครับจังหวะแบบนี้มวยไทยไม่ค่อยมีใช้ครับ
โอ้รัดได้นี่กาเบรียลนี่ชิงตีก่อนเลยครับแสนศึกอาจจะแต่งตัวนานไปนิดนึง หวดล่างครับ
โอ้ยืนเทียบกันนี่กาเบรียลนี่ยาวกว่าเยอะเลยครับ เอา สับล่าง ยังโอ้
โอ้โห
<laughs> เททิ้งไปเลยครับแสนศึก
อาจจะต้องหว่านพืชไว้หวังผลบ้างนะครับแสนศึกครับอาจจะต้องเดินสืบเดินใกล้กว่านี้อีกนิดนึง อาจจะต้องลงทุนครับ กาเบรียลเตะยังหลบไม่ได้ หวดไปแล้วครับแข้งซ้าย
เจอขวาคืนครับ มีถอยผงะเหมือนกันนะครับกาเบรียลแสนศึกต้องขู่หน่อยครับ รัด
โอ้โหตีหน้าขา เริ่มจะเดินกล้าต่อยเลยครับ ขยับหาจังหวะครับแสนศึก แต่กาเบรียลก็มีแข้งมาตลอด หวดไปที่บริเวณพับนอก
จับยังไงครับแสนศึก กาเบรียลก็พยายามจะสับศอกจากข้างบนนะครับ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นแม
ใจเย็นใจเย็นโอ้โห
่ วัยรุ่นบราซิลใจร้อนครับ โอ้วงในนี่ก็เด้งตีเด้งตีนะครับโดนไม่โดนไม่รู้ครับเด้งไว้ก่อน
กลายเป็นวงในของกาเบรียลเปเรราที่ดูเหมือนว่าตีได้ถนัดถนีกว่านะครับ แต่ศึกยังไงครับพยายามเล่นงานลำตัว รัดไว้โอ้โหรัดไว้แบบนี้ กาเบรียลป้องกันตัวได้นะครับวงใน
อ่ะเตะ โดนหมัดครับแสนศึกอุ้ย
โอ้โอ้ยโอ้ย
โอ้ต้องระวังครับ
โอ้ถึงกับชะงักนะครับเจอหมัด
โอ้โดน โดนแข้งอีกแล้วครับโอ้ อาการนี่ถ้าไม่ดีนี่ยางแตกได้ครับแสนศึกต้องระวังครับ
โอ้เริ่มออกเยอะเริ่มทำเยอะเลยครับยกนี้ไปเลยล่ะ
โอ้แล้วแข้งของแกนี่กระดูกล้วนๆนะครับ
วงนอกวงในนี่ดูครับตอนนี้โอ้โหทำอะไรนี่มันวิบวับวิบวับไปหมด โอ้ต้องทำอะไรสักอย่างนะครับแสนศึกครับแบบนี้นี่เขาได้ใจครับ หวดขวาไปยังไม่เข้าแกเบี้ยวโต้มาโดนอีก
โอ้ย โอ้โดนเตะพับนอกนี่มีอาการเลยนะครับแสนศึก
โอ้โหรัดแบบนี้ดูครับแกเบรียลนี่ชิงตีตลอด แม่ต้องระวังนะครับโดยเฉพาะขาซ้ายโอ้
โอ้ยได้มาหมัดสองหมัดดีครับ
โห
มีอาการไงครับกาเบี้ยวโอ้โดนอีกหมัดหนึ่ง โอ้สามหมัดนี้เห็นครับ ต้องกอดไงครับกาเบี้ยวโอ้ถอนหายใจยาวเลยครับ
นี่ครับต้องตัดสินใจแบบนี้เลยครับ เดินเข้าไล่จ้วงไล่ต่อย ต้องขู่ให้กาเบรียลกลัวบ้าง
โอ้ย
โอ้หายใจแรงเลยครับโอ้
<laughs> โอ้ได้ผลครับหมัดของแสนศึกอ่ะ โอ้แกเบี้ยวแกก็เน้นโจมตีที่พับนอกครับต้นขาซ้ายครับ
โอ้ต้องกัดฟันเดินลุยครับเอาเจอศอกโอ้ร่วงครับโอ้โห
เอา
เจอศอกขวาเขาเต็ม
โอ้ต้องประคองสติก่อนครับแสนศึก
ยังสู้ครับแสนศึกไว้นักมวยไทย
อ่ะ20 วิครับเอายังไงครับเอาต้องระวังครับเอา อยู่ไหมกาเบี้ยวโอกาเก็บเลยครับ
โอ้แสนศึกก็สู้ครับมีสวนตลอด
บวกเลยครับแสนศึกไม่สนแล้วครับ
ไทยกับกาเบรียลเปเรราครับ
โอ้แกเบี้ยวนี้ต่อยสบายเลยครับได้นับไปด้วยครับ โอ้
โอ้เดินเต็มฝ่าเท้าเหลือเกินครับยกนี้ รัดมาโน้มมาโอ้โหแล้วดูแกเบรียลแกเป็นครับ
โอ้โหโดนรัดติดตัวไม่ให้แสนศึกได้ตีครับอาทีบยันไว้ แสนศึก กลายเป็นกาเบี้ยวเป็นฝ่ายชิงตีก่อนอีกครับ
แต่ใจยังสู้ครับแสนศึกไว้นักมวยไทยพยายามจะเอาคืน รัดในแม่แต่เป็นกาเบรียลที่ชิงออกก่อนตลอดครับหมัดขวายังคล่อมไปครับ โอ้ยกนี้นี่เปิดโหมดเดินลุยแล้ว ต้องบี้ให้หมดครับ ต้องเดินบทให้อยู่ หมัดขวา
ขวา คล่อมไป อ่ะเกรงไว้ครับขวาแสนศึกโอ้ยโดนเตะอีกแล้ว โอ้ต้นขาซ้ายนี่โอ้ปื้นเลยครับ
โอ้กัดฟันก่อนเลยครับเดิน
เอา ขวางหน้าดันหน้าไว้ครับ
ยังไม่มีจังหวะครับ เดินเข้ามาโอ้ยศอกมาอีกแล้ว
โอ้ย ต้องระวังด้วยครับแม่ทะเลอร์ทะล่านี่อ้าวได้หมัดหนึ่ง
โอ้หายใจยาวเหมือนกันครับเอาต้องเดินลุยครับอีกครึ่งยก
อ่ะซ้ายครับกาเบรียลก็พยายามจะคุมเกมครับ
มีเท่าไหร่ต้องใส่ให้หมดเลยครับแสนศึกเวน่ามวยไทยหมัดขวาก็ยังไม่แม่นครับ ตอนนี้กาเบรียลนี่แบบสู้พลางถอยพลางแล้วครับ
โอ
โอ้ย
้ย โอ้ประตูยังไม่ปิดครับแสนศึกยังมีโอกาสครับ
ไม่เป็นไรครับประตูสวรรค์รอรับเสมอครับ เข้ามาเอาบวมกำปั้นกันแล้วครับ เดินเข้าไป
โอ้กาเบรียลตั้งศอกดักครับอ้าวโอ้โดนครับ
เอ้าโอ้ ย
โอ้ย โอ้ใส่กันแบบไม่มียั้งเลยครับ
แม่กราฟมันกำลังจะขึ้นมันก็วูบลงไปอีกครั้งเลยครับไม่เป็นไรครับไต่ขึ้นมาใหม่
ยังมีเวลาแสนศึกอีกนิดหน่อยครับทีบ
โอ้โหไปเน้นหมัดขวาครับแต่ว่าเจอศอกแล้วครับ
แม่ จะไปสายหน้าไม่มีประโยชน์ครับ
ไม่ใช่พยัคฆ์ร้ายครับไม่ต้องสายหน้าครับต้องเดินทำครับ
โอ้แกเบียวนี่ถอยน็อกรอบแล้วครับอ่ะ พลิกตัวถอยต่อครับแกเบียว บอกเมื่อไรจะหมดยกสักทีครับแกเบียว
โอ้โหตอนนี้ไม่หมดก็เหลือน้อยนะครับกาเบรียลเปเรล่าต้องกอดครับขอพักไว้ก่อนครับอันนี้ไม่ได้กอดทำครับอันนี้ขอพักแน่นอน
โอ้โหอาการโอ้โหหันไปมองทีมงานพี่เลี้ยงครับโอ้โหกาเบรียลโอ้หมดถังหรือเปล่าครับ แล้วก็เป็นหนุ่มบราซิลครับแหมไอ้ก้านยาวครับกาเบรียลเปเรราเฉือนชนะคะแนนไปครับ